เกมแกะรหัส อี พี สาม แต่รอบนี้เราเปลี่ยนกติกานะ ก็คือจะใบ้ก็ต่อเมื่อเลขถูกตรงเป๊ะเท่านั้น
ตรงไปตามตำแหน่งเหรอ
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเลขถูกแต่ผิดตำแหน่งอ่ะ จะไม่ใบ้แล้ว เดี๋ยวมันง่ายเกิน
ใครเป็นคน request มาแบนไปเลยนะคนนั้นนะ แค่นี้ผมก็
ไม่ จริงๆ มันเป็นกฎ original ของเกมนี้ด้วย มามินไทยก่อนนะหนึ่งสองศูนย์แปด
อืม ตรงหนึ่ง
ตรงหนึ่งเหรอ ตรงเป๊ะนะ
ใช่
โอเคตามพี่
เก้าแปดเจ็ดหก
เก้าแปดเจ็ดหก ไม่ตรงเลย รอบนี้มิ้นมาทวงคืนชัยชนะ
มาเด็ก
สามสองเจ็ดเก้า
ไม่ตรงเลย
แปลว่าสองไม่ตรง
หกเจ็ดแปดเก้า
ตรงหนึ่งเฮ้ย
ได้
เฮ้ย เล่นแบบนี้สนุกว่ะพี่ หนึ่งศูนย์สามห้า
ตรงหนึ่ง
ตาพี่ พี่เอิร์ธโคตรจริงจังอะมินก็จริงจังเหมือนกัน
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่สามสอง ไม่ตรงเลย หนึ่งแปดเก้าสอง
ตรงหนึ่ง
โอเค ที่ชัวร์คือหนึ่งแล้วตอนเนี้ยหนึ่งอะถูกชัวร์
สองสามสี่ห้า
ไม่ตรงเลย มันก็ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปเว้ย
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองสี่
ตรงแค่หนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
ใช่
โอเค แปลว่าไม่มีเลขสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามห้าแปดหนึ่ง
ไม่ตรงเลย
เออนั่งมันเถอะปวดหัวแล้วอะ
มินขอลอง หนึ่ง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 
ได้ได้ ใช่ถูกต้องยอดเยี่ยมมาก